ฮัลโหล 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 อ่า เดี๋ยวคลิปนี้จะมาแจก skin นะครับ เอ้ย ยังยังวันนี้ยังไม่แจก แต่ที่จะแจก skin เป็น skin นี้นะครับ บางคนอาจมีแล้วหรือบางคนอาจจะไม่มีก็เอาเอาไปเถอะนะครับ เดี๋ยว skin แรกวันนี้จะมาตอน sub เยอะๆก่อนนะครับ ยิ่งเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวยิ่งแรงขึ้นไปเรื่อยโอเคนะ อ่า ตัวต่อไปก็เป็นไคจูเหมือนเดิมนะครับ แต่จะเป็นสามหัวตัวนั้นอ่ะ เออ นั่นแหละ เจ้าจะได้ skin ยังไงนะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือ คุณคอมเมนต์ใต้คลิปเนี่ย ชื่อ ชื่อคุณว่าชื่ออะไรนะครับ คอมเมนต์มาว่าคุณชื่ออะไร ชื่อใน Roblox นะ เออ เดี๋ยวผมก็จะ random ไปเรื่อยๆว่าใครจะชนะนะครับ เดี๋ยวจะ เขาเรียกว่าอะไร จะสุ่มวันไหน สุ่ม สุ่มตอนผมมีอารมณ์ทำคลิปแล้วกัน โอเคป่ะ เดี๋ยวจะแจกตัวนี้นะครับ โอเคป่ะ โอเคไหมเนี่ย จะได้ฟาร์มกันไปเรื่อยๆ ตัวนี้มัน มันไม่ได้ฟาร์มดีกว่าบาโลนะครับ มันก็ มันแค่ปลอดภัยกว่านะครับ มันไม่ต้องการน้ำนั่นเอง แล้วก็มีอัปเดตใหม่ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ แต่น่าจะเป็นในป่า บอกว่าป่าจะสร้างใหม่ remodel ไอ้เนี่ยเนี่ย เอรัส อีรัสโมซอรัส ใช่ไหม นะตัวนี้นะครับ จะเขาจะ remodel นะครับ รวมถึง skin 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 อื่นด้วยนะครับ skin อื่นก็จะ re animation ก็คือมันจะไม่ขยับทื่อๆแล้วนะครับ นั่นแหละ ข่าว อ่า ตัวนี้นะครับ มีคนถามมาว่า หานี่ได้ได้ยังไง ต้องไป train นะครับ ต้องไป train เอา หรือไม่ก็รอ Black Friday นะครับ รู้จักไหม Black Friday มัน มันเดี๋ยวมันจะออกมาขายนะครับ แต่ไม่รู้ว่าปีนี้จะขายหรือเปล่า แต่ถ้าจะขายเนี่ยแพง เนี่ย เห็นที่ที่ผมมีไหม ดี เอ็น เอ ข้างล่าง ยังไม่พอนะครับ ครั้งที่แล้วมันขายเป็นสามแสน ไอ้ไฮบีต้อง train เอานะครับ ไป train นี่ก็ เนี่ย อยู่หน้าเมนูใช่ไหม ก็กดไปที่เนี่ย map ด้านขวามือเนี่ย แล้วก็ไปที่เนี่ยอันข้างบน Training Map แล้วกด Play นะครับ แล้วก็มันก็จะไป map train กัน นะ เหมือนเดิมครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ คอมเมนต์ใต้คลิป เอ่อ เขียนชื่อตัวเองใน Roblox ลงไปเดี๋ยวผมจะสุ่ม แล้วก็รอไปเรื่อยจนกว่าผมมีอารมณ์ทำวิดีโอ นะ โอเคป่ะ แค่นี้นะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร Siren Head ยังไม่มานะครับ ยังไม่เริ่มสร้าง อืม มีอะไรไหม ไม่มีแล้วมั้ง ผมว่าไอ้โลโก้เนี่ย น่าจะเปลี่ยนได้แล้วนะครับ อ๋อ มีอันหนึ่ง ไอ้ อาไบโนอ่ะ ไอ้ตัวสีขาวอ่ะ เขาจะเอาเวอร์ชันสามกลับมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันสี่นะครับ เนี่ยโมเดลข้างบนที่หมุนๆอยู่เนี่ยเป็นเวอร์ชันสี่ แต่ในรูปเนี่ยเป็นเวอร์ชันสาม เขากำลังจะเอากลับมานะครับ พร้อมกับเสียง อินโดมินัสเด็กครับ เพราะว่า คนเขาชอบเวอร์ชันสามมากกว่าเวอร์ชันสี่ แต่ก็ ยังไม่รู้ว่าจะเอาแบบไหน จะเอามาเหมือนเดิมหรือว่า Reanimation หรือว่าสร้างใหม่ไปเลย แต่ยังเป็น คงรูปรูปร่างของมันเหมือนเดิม ยังไม่รู้ว่าเป็นไงนะครับ แต่กำลังจะเอากลับมา แค่นี้แหละ น่าจะแค่นี้ อืม ไอ ไอตัวใหม่เนี่ย ไอตัวเนี้ยตรงเงินตัวทองเนี่ย อันนี้ก็สู้ดีนะครับ เอาไว้สู้ดีผม แต่ผมว่ามันไม่น่าจะดีแล้ว เพราะมันเดินช้า เขาน่าจะแก้แล้วแหละ ตอนที่ผมเล่นมันยังโหดอ่ะ อืม แค่นี้แหละ อย่าลืมนะครับ กดซับไปเลยนะครับ ถ้าถึงสามสิบผมแจกอีก นะ ถึงสามสิบซับผมแจกอีก ไอตัวสามหัว เออ โอเคป่ะ อย่าลืมนะ คอมเมนต์ใต้คลิป เดี๋ยว เดี๋ยวจะลืม กดไลค์ด้วยนะ กดไลค์ด้วยนะ กดซับด้วย ชอบมากกดแชร์เลย ถ้าอยากได้ skin นะ พอ พอไปให้เพื่อนใช่ไหม พอเพื่อนได้ก็เอามาแบ่งกันเล่นกัน เนี่ย นะ ไอเดียดี แค่นี้แหละ